Scare jump scare ต้องมาแน่มันต้องมาอีกแน่เราตายใจว่ามันมีแค่ jump scare แค่แบบเดียวมันต้องมาอีกแน่ๆ
ใช่ ในขณะที่เราตั้งใจเดินในอุโมงค์เนี่ย
<laughs> มันต้องมาแน่
วิ่ง ฮัลโหล
พร้อมยังทุกคนพร้อมโดน jump scare ยัง
ไม่พร้อมอะไรเลยตอนเนี้ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ย
มันต้องทำให้เราตายใจก่อนไม่บูมเมื่อกี้เห็นไหมตอนนี้เรายังไม่ตายใจนะเรายังลังแวงอยู่
ใช่ใช่ สักจุดหนึ่งที่เราใกล้ใกล้ถึงบ้านมันจะโผล่มานี่ไงเนี่ยกำลังดีดอยู่แป๊วอ้าวหาย
เนี่ยมันเหมือนเดิมเนี่ยมันต้องมี jump scare แน่พอสุดเส้นทางอ่ะมันต้อง jump scare ทีนึง
เมื่อกี้มีคน
ใช่
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเกมอ่ะ
ดีดพิน เมื่อกี้มีคนดีดพินอยู่แล้วมันก็หายไปเลย
กูรู้กูจับไตได้แล้วกูไม่กลัวแล้ว
โอ้
jump scare
<laughs>
คุยกับ farmer
จำ
เขาบอกให้เราคุยกับ farmer คุยกับคนทำฟาร์มเอาไว้เราเช็คบ้านเปล่า
ไม่เช็คอะไรทั้งสิ้นเราต้องมุ่งตรงไปเพื่อโดน jump scare ออกมา jump scare ออกมา
ในบ้านไม่มีใครเลยเหรอสักหลังอ่ะนะ
อาจจะมีสักคนสักหลังนะ
มึงหาอะไรเนี่ย
หา farmer
farmer หา farmer
หาคนทำฟาร์ม
เมื่อกี้คนทำฟาร์มยืนอยู่
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่
เอามึงเพิ่งเห็นเหรอกูเห็นอยู่ตั้งแต่แรกแล้วไอ้เยี่ยมวีก็เดินผ่านมา
โอ้ <laughs>
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องไม่แปลเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องโอเคโอเคหลังจากที่เราทำการคุยกับชาวนาแล้วมันก็ปล่อยเนื้อเรื่องน่าเบื่อมาทีนี้เราก็ต้องเข้าไปในถ้ำแล้วก็โดน
<laughs>
jump scare หน้าถ้ำแน่ๆมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเหวอมาหน้าถ้ำ
มันบอกว่าถ้าเกิดเราเจอผู้หญิงที่กำลังเล่นเครื่องดนตรีอยู่เราสายไปแล้วเราโดน curse แล้ว
ไปกินมึงสายไปแล้วมึงเห็น
อ๋อก็เมื่อกี้
ใช่
มึง
ไงเมื่อกี้เราโดนไง
เมื่อกี้ที่เราเห็นนะเมื่อกี้เราเพิ่งโดนแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันจะ jump scare หน้าถ้ำมันคอยดูกูรู้สึกได้
ปึ๊บ
ออกมาในทันที ออกมาสิ ตั้งโปรแกรมไว้ตรงไหนอะคนสร้าง บอกฉันมาสิว่าบอกมา
<laughs> ตั้งจุด trigger ไว้ที่ไหน
ตั้งจุดตกใจโอ้นี่ไงผู้หญิง
โอ้
ให้เราหากุญแจอีกแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรกับการหากุญแจมึงทำกุญแจตกไปยังวะ
แต่โอ้น่ะรูปปั้นอยู่ข้างหน้า
เนี่ยเดี๋ยวโดนแน่มันเราตายใจตอนเนี้ยมันทำให้เราตายใจเราโดนแน่โดน
พ่อมีคนนอนตาย
เออ
โอ้
เสียง
เฮ้ย มีคนนอนตายผู้หญิง
ใช่มีคนนอนตาย
มันแบะเลย
ไปกันต่อดิรออะไรอ่ะฮะ รออะไรหึ ไป
ต้องลองกดดูว่าเผื่อมันมีอะไรบ้าง
<laughs> กูชักกลัวแล้วเนี่ย jump scare
ถ้ามือ
เดี๋ยวมันต้องโผล่มาเชื่อก
โอู้เสียงเดินดังตึ้งเลยเมื่อกี้ได้ยินไหม
โอ้พี่ได้ยินไม่รู้แต่พี่ตอนนี้พี่กลัว jump scare หน้าจอมากอะ
เป็นเสียงบรรยากาศแล้วเปล่า
ไม่รู้เท้าใหญ่ โอ้มันเป็นหนึ่งในรูปปั้น
โอ้ยแหลกเลย
<laughs> มันเป็นหนึ่งในรูปปั้น
ไปเกณฑ์แหลกเลย
ห้ามเข้าใกล้สินะ
จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเฮ้ย โอ้มันดุมากเลยทำไงดีอะ
โอ้มันเดินกลับไปแล้ว กูว่าเราต้องเดินผ่านไปนะบุม เราไปเก็บมาแล้ววิ่งผ่านไปเลย3 คน มันแยกเงาไง
มันวิ่งอ้อมพี่วิ่งอ้อมไม่ได้เลย
ได้วิ่งอ้อมได้เนี่ย
วิ่งอ้อมได้แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าไม่มีคนนำเราก็เลยต้องรอไปเกตแกเข้าใจไหม
ต้องรอไปเก็บ ใช่คือในขณะที่เรากำลังกลัวบูมเราวิ่งหนีด้วยความกลัวมันก็จำสแกร์เราเลยไง
ไม่เกตเมื่อกี้มัน jump scare มึงไหม
เนี่ยจำดิพี่มันสั่นคอเลย
โอเคโอ้นั่นไงเราเห็นเบเกตเดินมาแล้ว
อาลู
แต่นั่นไม่ใช่เบเกตตัวอะไรไม่รู้วิ่งมา อ้วนเรา
แต่เราต้องมีพร้อมกันเลยไป
จะต้องเดินซ้ายป่ะเดินฝั่งซ้ายเปล่า
ฝั่งซ้ายมันกว้างกว่านะ
ไม่เรา จะเดินในทางขวาพร้อมกันมากูจะนำเองมา1
เหรอ
2 3ไป
อ่ะไป
แนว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  โอ้มันตามมาแล้วอ๋อมันตามแล้วมันก็หยุดตาม
อ๋อเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุดเดี๋ยวมันก็หยุด
โอเค
อ๋อตามแล้วหยุดตาม
อ๋อตามแล้วอยู่ตามโอเค
ง่าย ยาก
แล้วก็มันก็จะ jump scare ตรงนี้ ฮึบ
ตัวข้างหน้าเฮ้ยมันจะลุกมันลุกแน่ลุกแน่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่จะลุกไอ้เหี้ยมันจะลุกขึ้นมาไหม ไม่ลุกไม่ลุกหลอกลวง
วิ่งไปที่แสง
เดี๋ยววิ่งตามไปเกต
เฮ้ยหรือว่ามันต้องเดินไปที่แสงไว้วะ
หรือว่าเอาแสงมาล่อเราวะ
ไม่รู้แต่เราหากุญแจไม่เจอตอนนี้
เฮ้ยไปดีกว่า jump scare แน่ๆ
วิ่งทางตรงแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เชื่อกูเดี๋ยวก็ออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวก็ออกมาแล้วออกมา ฮึบ ไม่มี
โอ้กดสวิตช์เปิด
โอ้โหเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บแล้วเจอเลย ทำให้ตายใจเหรออย่าเล่นกับความรู้สึกไม่ชอบ
โอ้โหรูปปั้นเต็มไปหมดเลย
โอ้โหรูปปั้นในเชี่ย
มันกินเราแน่
เฮ้ยเสียงทำไมเสียงมันเล้าขึ้นเรื่อยๆ
วิ่งตามไปเก็บไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
ฮึบซิกแซกแซกซิกแซก
เฮ้ยซิกแซกซิกแซกซิกแซกตกแซกติดสันไม่หันกลับไปดูไม่หันกลับไปดูไม่หันกลับไปดู jump scare
เนี่ยมันไม่มีอะไรโผล่มาเลยเว้ยแต่มันก็คิดว่าแบบมึงตายใจแล้วใช่ไหมแล้วก็นี่ไง
แล้วก็ แล้วก็โดนไอ้ที่เกมนี้ผู้พัฒนามันเป็นผีจริงๆเปล่าวะ ไอ้ยี่มันเล่นความรู้สึกได้ดีมากสมกับเป็น Roblox โหมดที่น่ากลัวที่สุด
เป้าหมายเราก็หากุญแจเองหาไม่เจอเลย
โอเคหากุญแจกูเบื่อการหากุญแจจริงๆว่ะ
ข้างล่างมีทางลงไปด้วยทางลับไปเกตดูทาง
ไม่ได้ โอ้
โอ้กู
ลับดิ
ใช่บอกให้เราลงไปเช็ค
ว่าแล้วเชียว ไปเลยกระโดด
นี่ลงเลย
jump scare
<laughs> เราไว้
กูกลัวแล้วเนี่ยกูระแวงไปหมดมีสมาธิเฮ้ยระวังนะแท่งตรงนี้ jump scare แน่ๆมันคือแท่งแห่งการ jump scare
เข้าทางออกเลย
หากุญแจ
ต้องหากุญแจ
ทำไมผมกดเปิดไม่ได้คนเดียว
กูก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
โอเคไปหากุญแจฝั่งขวา
โอเคได้
ต้องมีสักจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวไฟสักพักไฟนี้จะดับไม่แน่ผมว่า
แล้วก็ jump scare
<laughs> โหมืด
มืดมืดมาก
มืดมาก
เชี่ยโดนแน
ว่าเริ่มมันจะทำสแกนใน5
่
ไปแสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละกุญแจมองดินเนาะ
ไหน
เนี่ยอาจจะต้องกลับไปนะ
ผมต้องขึ้นไปหาข้างบนเหรอ
ใช่ข้างบน
แล้วเราลงมาแล้วอ่ะ
แล้วลงมาทำไมอ่ะ
มันมีรูถ้ำด้านซ้ายอีกรูที่เราไม่ได้ไปเช็คอะ
โอ้มีบันไดเขาเตรียมพร้อมสำหรับพวกคนโง่
โอ้ย
มันจะโผล่หน้าบันไดนี่ไง
ไอ้เหี้ยนี่พูดปากเสีย
<laughs>
โอเคเหมือนกับว่าเราพลาดอะไรก็คือกุญแจอยู่ที่ไอ้เจ้า farmer ตัวนั้นอะเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องไม่แปลเนื้อเรื่อง
โคตรไกลเลยนะ
อยู่บนหลังคาบ้านใช่แล้วล่ะเราต้องกลับไปเผชิญโชคอะไรไม่รู้แต่มันอาจจะไม่เป็นไรหรืออาจจะกันคนโง่มาก่อนวะแบบไม่ได้อ่าน
ใช่
เออ
ได้หรอกแล้วกลับไปแล้วโดน
ใช่
เออ
jump scare
เออกลับไปโดน
เรา
jump scare แล้วก็ตายไปเลยไง
ไม่ได้อ่านเรารีบอ่านเกิน
โอเคไอ้ในฐานะที่เป็นเกตเก่งที่สุดไปเกตไปพี่เรารออยู่ที่นี่พี่
โอ้ได้เลย
เดี๋ยวผมไปยอมให้รูปปั้นหักคอเอง
รออยู่หน้าประตูนี่แหละ
โอเคโชคดีไปเกตโชคดี โอเคหลังจากที่ไปเก็บไปเอากุญแจกลับมาได้ตอนนี้เราก็จะทำการลงไปเปิดไอ้เจ้าห้องตัวนั้นอย่าลืมระวังนะเปิดแล้วอาจจะบึ้มเลยนะ jump scare กูรู้ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อใจมึงหรอก
ไม่
โอ้โหเปลี่ยน
อ้าว
map เปิด
โอ้
ประตู
วาบ
ย้ายแมป
ประตู warp เข้าทีละคนดิออกไป ต้องเข้าทีละคนประตูนี้
ออกแล้วออกแล้ว
อ้าวทำไมมาอยู่ที่ <laughs>
โอ้โหด่านโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยกูเกลียดด่านไอ้พี่มึงเข้ามามึงเกลียดแน่กูบอกเลยมึงเข้ามาแล้วแบบ <laughs> มึงเข้ามาแล้วแบบอ้า
โฮเทล โรงแรม
<laughs> มึงเชื่อกูไหมไปจนถึงประมาณสักกลางๆอ่ะเดี๋ยวโดน jump scare แน่นอนเชื่อกู
ฮัลโหล
ไอ้กาวิ่ง กูมาเลย กูมาเลยเหี้ย
ไอ้ยังต้องไกลแล้วต้องไอ้เชี่ย
กูมาเลยเหี้ย
มาช่วยคนพิการดิคนพิการลง <laughs> มาช่วยคนพิการด้วย
ลง ในไงคำเรื่อง skip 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 skip
โอ้ผีญี่ปุ่นจริงด้วย
เห็นไหมว่าแล้วเชียวมันต้องมีผีญี่ปุ่นพวกนี้จริงๆนะเมื่อกี้ไงเห็นไหมเต็ม
จะเป็นลม
อ่ะคุยเสร็จยัง
โอ้คนนี้เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วพยายามหนีไม่รอด
นี่สภาพของคนที่ไม่รอดเลย
กูดูจากทรงแล้วมันก็ไม่น่ารอดหรอกไอ้เหี้ยนอนกระพือปีกอยู่อย่างเงี้ย เชื่อกูมาอีกรอบมึงเชื่อกูไหม
อ่ะพวกมึงไปเลย
Let's go ไม่ให้เตรียมตัวเดี๋ยวผมนับเลยเอา
มีไหม
โอ้ซ้ายขวาซ้ายมีสว่างขวามืดตึ๊บ
ไม่ต้องหันมายิ้มเลยนะมึงอะ
ผมไปทางมืดตึ๊บเลย
ฮึบถอดหูฟังวิ่งเลย ถอดหูฟังเบเกตรอก่อนเบเกตรอก่อน
มาขวาพี่มาขวาด้านซ้ายมีแสงไฟแสงไฟมันเป็นตัวล่ออย่าไปเชื่อผม
รอก่อน อะไร
มันมีทางแยกสองทางแสงไฟเป็นตัวล่อแน่ผมมั่นใจ
อ๋อขวาวิ่งไป
ไอ้ผมมั่นใจว่าแสงไฟต้องเป็นตัวล่อแน่นอน
หวังว่ามึงจะคิดถูก
เออ
ไปผมพูดผิดถอย
มันดีมันไกลเลย
ต้องแตงทางขวาเราเจอผีทางซ้ายเราเจอ jump scare ต้องเลือกละ
ฮึบฮึบ jump scare jump scare
ทางตันทางตันตาหาก
พึ่ม อ้าวเราต้องเลือกกันละ
โอเคเราก็ต้องไป
โอเคงั้นเราก็ต้องไป
ใครจะล่อ
แล้วก็ ต้องมีคนโดนละคนเลย
เข้าหาย
เฮ้ยหายไปแล้ว
โอ้หายไปแล้วไม่น่ากลัวเลย
ฉลาดซะด้วย
ใช่มันไม่น่ากลัวเลย
ฉลาดสีด้วย
พอมาแล้วมาแล้วเสียงกลับมาแล้วแต่โอแนวแนวแนว แนวแนว
<laughs>
อ๋อมันวิ่งเป็น step มันวิ่งเป็น step
โอ้
โอ้เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบ
เดี๋ยววิกแซก
อ๋อมันจะวิ่งแล้วหยุดมันจะวิ่งแล้วหยุดเว้ย <laughs> น่ากลัวมาก jump scare
โอ้ไอโอลิฟต์ขึ้นลิฟต์
เฮ้ยแม่งเอ้ย
ไปแล้ว
ขึ้นลิฟต์
เสียงก็เหี้ยอะไรกูเขียน
เฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ไปอะทำไมเราไม่ไปโอเคกูไปละกูไปละ
มัน
กูเวียนหัวเหมือนเลือดลมไม่ปกติเลยอะ ออกไหม
โอ้พี่ไม่จริงดูนี่สิ
โอ้โห แล้วถ้าเรากดออกอะเราจะสามารถไอ้นี้ได้ไหมเราจะสามารถกลับมาเล่นเหมือนเดิมได้ไหม
มันน่าจะไม่ได้ save เอาไว้เมื่อผม
โอ้เกม Roblox ไม่ save ให้กูเหรอ
โอ้เราอาจจะเล่นทีละ chapter ไงคลิปละหนึ่ง chapter
โอ้คลิปละ1 chapter บ้า
ยาวเกิน
โอ้
ยาวเกินไป
ไม่ไหว
คือถ้าเราตัด part ตรงนี้แล้วเราไปเริ่มอีกที่ chapter 2เลยไหม
ก็ถือว่าจบแล้วแล้วกัน
ก็เหี้ยแหละไปต้องเดินกันต่อ
เจตรงว่า
ซ้าย
jump scare jump scare ต้องมาแน่มันต้องมาอีกแน่เราตายใจว่ามันมีแค่ jump scare แค่แบบเดียวมันต้องมาอีกแน
ใช่ ในขณะที่เราตั้งใจเดินในอุโมงค์เนี่ย
่ๆมันต้องมาแน่ๆ
นี่เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยมายังมาแล้ว
ยังเลี้ยวขวา
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่แหละมันมาแล้วมาแล้วฮึบ
ขวาที
ตั้งใจดูตั้งใจโดนเลยมาสิวะ
ขวาที
มาสิมา
ปุ๊บเลี้ยวซ้ายเอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่ตรงไปอีก
เฮ้ยตัวอะไรผ่านไปเมื่อกี้
ซ้ายนี่แหละซ้าย
เมื่อกี้มีตัวอะไรผ่านไปทางซ้ายด้วยนะ
ใช่ใช่ตามไป
กูขอบอกไว้ก่อน
อ๋อต้องตามมันไป
jump scare เราจะโดน jump scare
ขวา
ในขณะนั้นเอง
ตรงไปเลย มาแล้วไปมุมซ้าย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 
ซ้าย
เอออ๋อมันไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับมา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 
นั่นแหละตรงตรงตรงโอเค
อ๋อเหรอไปต่อ
ตรงใช่ลองไปข้างบนผมดูทางไว้อยู่
โอเคเบเกตพึ่งพาได้จริง
ขวา มันมาอีกแล้ว มันต้องผ่านตรงนั้นไปให้ได้เป็นแค่ทางเดียว
เออมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วเนี่ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันเป็นแค่เส้นเดียว โอเคมันเป็นแค่เส้นเดียวที่เราต้องไป
แต่เราออกซ้ายใช่ไหม
นี่ไง
เบเก
เอา
ตไอ้เบ้
ไอ้ต้องหา
ผมลองออกขวาแล้วตรงดู
ทางผ่านไปรอบแบบรวดเดียวเลยไง
ใช่ใช่เดี๋ยวลองไปอีกทางดูเนี่ยลองตรงสุดเลย
โอเครอเจอแดดและในขณะนั้นเขาก็ใส่ jump scare ในชีวิตที่2
เฮ้ยเชี่ย
โอ้นี่ไงจำสเก็ต let's go
นี่โดนเลยโดนเลยเจอเสียงท่อแตกเข้าไปเยี่ยวแตกเลยนี่ถ้าไม่ได้ไปฉี่มาก่อนนี่ต้องฉี่แตกแน่ๆคือประมาทไม่ได้เลยเกมนี้จริงๆนะ ต่อให้เป็นเกมนี้
เฮ้ยเหี้ย
เชี่ยไปแล้วสัตว์
มาแล้ว
รีบตรงรีบตรงรีบตรงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอเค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 
เลี้ยวซ้าย
โอ้โห
ทำไมเสียงมันวิ่งเร็วกว่าเราอีกวะ
นั่นดิ
มันตามตูดพี่อยู่ตอนนี้เลี้ยวขวา
จะหมดลมแล้ว
จะหมดลมแล้ว
เลี้ยวซ้ายโอ้ตรงขึ้นไปเลี้ยวขวาออกได้เลย
ตกขึ้นไปเลี้ยวขวาออกได้เลยโอเค
ใช่แล้วก็จำสแกร์ไงในขณะที่กำลังตั้งใจเล่น
จุ๊บไอ้มันมาตามตูด
มันตาย
ออก
มา
ลิฟต์ โก
ตาย เกม
Let's go โอ้ chapter 1-3
โอ้ chapter 1-3โอ้มันบอกว่าอะไรอ่ะ
โอ้คุณเข้าไปสู่ในมิติที่คุณไม่รู้กับเพื่อนของคุณ คุณสามารถรอดได้จากโรงแรมนี้แล้วก็ชื่อผี อ่านไม่ออก
เออ
โอ้คุณแค่คิดว่าคุณออกมาได้
โอ้ ยด่า
โอ้โหโดนแน่โดนแน่เชื่อกูโดนแน่
เนี่ยเปิดมาก็
โดนแน่แน่
jump scare เลยค่ะเดินไปสักกลางทาง
โดนแน่
ไม่เอาโอวิ่งไม่ได้ด้วย Let's go
โอ้
วิ่งไม่ได้ด้วยนี่
โอ้เราอยู่ที่ไหน
โอ้ โอ้
โดน
เราอยู่
แว
จำ
ที่ไหน
ไหมเราอยู่ที่ไหน
ที่ไหน
เรา jump scare
โอ้
โอ้ Imperial Palace เราอยู่ในวังหลวง
โอ้มาแล้ววังหลวง
โอ้ End of chapter 1
อะไรนะ
End of chapter 1
โอ้จบแล้วเหรอ
เฮ้ย
ฉัน จะแกก่อนจบ
jump scare ตอนจบ
ฉันจะแกก่อนจบแน่
อย่ากูหลับตาเลยกูหลับตาหลับตาหลับตา
สักทีสัก
โอ้
ไป
ที
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
ขอไม่สักทีขอสักที
มันหลอกเรามันหลอกเราทุกคนมันหลอกเรา
โอ้สำเร็จ
โอ้โอเค
เป็นยากเลยเกม
ไอ้เหี้ยมึงระแวงทั้งทางบอกไม่ยากไอ้เหี้ยดิโอเคพี่ซีดเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Roblox โหมด Mimic นั้นนี่อยากจะบอกว่ายังมี chapter 2แล้วก็ chapter 3อีกก็ในความน่ากลัวและการ jump scare ระดับนี้แล้วก็คงจะเป็น part เลยแล้วกันในคลิปยังไงวะ
โอ้โหสุดยอด
คงจะถ่ายเป็น part เลยแล้วกันแต่ว่า chapter หนึ่งอาจจะแบ่งสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะน่าจะเป็นอย่างนั้นแบบว่ามันจะได้แบบมันจะได้จะมาตอนไหนอะไรประมาณนั้นนะ
ซอยคลิป
มันน่าตอนคลิปมันคือไม่มีคลิปจะลงอะแค่นั้นเอง ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบาบุมพิซิตและเบกิต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจแต่กินนะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถมาเล่นกันได้นะสำหรับ Roblox โหมด Mimic รับประกันได้เลยว่าสยองจริงๆนะสมแล้วที่เขาให้คะแนนเยอะนะนี่กูขอชมนะจริงๆนะกูชมเลยกูไม่เคยเจอ Roblox โหมดที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลยแหมทำมาได้สุดยอดจริงๆนะก็อย่างนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่า channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
ไป
ไป